ขอควันหลงในรายการวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียหรือว่าแชมเปี้ยนลีกที่เราดูกันหน่อยแล้วกันนะคะเพราะว่าทางเวียดนามเนี่ยเขายังควันหลงแล้วเขาโทษนักตบต่างชาติค่ะว่าเล่นไม่ดีเลยทำให้เขาไม่ได้แชมป์การแข่งขันรายการสโมสรหญิงที่แฟนๆได้ดูกันนะคะสุดท้ายแล้วก็เป็นเวียดนามและคาซัคสถานได้ลุยต่อในรายการสโมสรโลกนะคะทางประเทศไทยของเรานครราชสีมา คิว บี ซี บี ซี เนี่ยได้อันดับที่สามเหรียญทองแดงอีกแล้วปีที่แล้วก็ได้ที่สามนะคะและปีที่แล้วเวียดนามก็ได้ที่สองแบบนี้ค่ะทุกคนถ้าถามว่ารายการนี้เวียดนามได้ที่สองแล้วก็ไปสโมสรโลกอีกครั้งแบบปีซ้อนเลยนะคะมันมองว่าเวียดนามเนี่ยเขาเก่งหรือไม่แอดก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าองค์ประกอบของการแข่งขันวอลเลย์บอลเนี่ยมันมีหลายอย่างแอดพูดแบบนี้สม่ำเสมอถูกช่วงถูกจังหวะถูกเวลาอะไรต่างๆด้วยนะคะเราดันมาไขว้สายเจอกับคาซัคเวียดนามดันไปไขว้สายเจอกับจีนอะไรแบบนี้คือแต่ละทีมแต่ละสโมสรเนี่ยมันต่างกันใครจะมองว่าขึ้นชื่อว่าจีนแล้วเวียดนามจะแพ้สุดท้ายเวียดนามเขาก็ยกย่องนะคะสาวโฟทีทันทันทุยเนี่ยว่าเออทำไปทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบห้าคะแนนคือติดอันดับที่สามของผู้ทำสกอร์สูงสุดเลยอันดับที่สองผู้ทำสกอร์สูงสุดก็ยังเป็นเวียดนามนะคะสาววิทินูควินค่ะทำไปเก้าสิบเจ็ดคะแนนก็คือทั้งเวียดนามเนี่ยได้อันดับที่สองและอันดับที่สามของ Best Scorer ในรายการวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียเลยนะและในรายการสโมสรหญิงเนี่ยเวียดนามก็ได้พบความเซอร์ไพรส์คือความเซอร์ไพรส์ของเวียดนามคือในตัวผู้เล่นอย่างสาวลือทิเฟืองนะคะวัย ยี่สิบสอง ปีเป็น middle block บอลเร็วที่ทำคะแนนในรอบแรกไปถึงเจ็ดคะแนนในรอบก่อนรองสิบเก้าคะแนนและรอบรองที่แข่งกับปักกิ่งจีนเนี่ยไปถึงสิบสามคะแนนนี่คือผู้เล่นบอลเร็วที่ทางเวียดนามเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันอยู่ดีมันก็เปล่งประกายเป็นดาวเด่นขึ้นมาแล้วก็ไม่แน่นะคะคนนี้ก็อาจจะติดอะไรต่างๆของรายการในประเทศเวียดนามมากยิ่งขึ้นแต่สิ่งที่เวียดนามเขาไม่พอใจนะคือคือไม่ได้ไม่พอใจขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็ให้จุดสังเกตนะคะว่านักตบต่างชาติเนี่ยอย่างนาตาเลียลีเยฟสกาเนี่ยเป็นสาวโปแลนด์เนี่ยเขาบอกว่าฟอร์มตกอย่างเห็นได้ชัดในนัดชิง สาวต่างชาตินาตาเลียสาวโปแลนด์เนี่ยทำไปเพียงสามคะแนนใน รอบรองชนะเลิศนะคะแล้วก็ผิดพลาดหลายครั้ง จุดอ่อนแบบหลักๆเลยอะจุดที่สาวต่างชาติคนนี้ทำผิดพลาดคือการรับบอลแรกไม่ดีแล้วก็การเคลื่อนที่ต่างๆไปตบอะไรอย่างเงี้ยมันมีปัญหาไปหมดเลยทำให้ภาระหนักเนี่ยมันตกไปอยู่ที่โฟทีทานทีทานทุยนะคะแล้วก็สาววิทินูควินเป็นหลักเขาก็เหมือนแบบประมาณว่าคือจ้างต่างชาติมาคือเขาคว้าตัวต่างชาติมาเพื่อจะมาให้แบบทดแทนสาวโฟทีได้เพื่อจะมาให้แบ่งเบาภาระแบบแบ่งเบาความเหนื่อยของ สาวในประเทศเขาได้แต่ทำไปเพียงสามแต้มเขาก็เลยรู้สึกได้ว่าเฮ้ยฟอร์มเนี้ยแหละมันเลยทำให้เขาแบบพลาดแชมป์ในรายการนี้แต่ถ้าถามแอดนะคะมันก็โทษใครไม่ได้หรอกแต่ว่ามันก็ดูฟอร์มของแต่ละรอบแต่ละแมตช์การแข่งขันนะได้ชัดเจนคือในรอบแบ่งกลุ่มในรอบก่อนรองอะไรอย่างเงี้ยสาวนาตาเลียทำผลงานได้ดีกว่านี้แต่พอในรอบชิงมันกลับแบบผิดคาดซึ่งแอดก็บอกตลอดว่าองค์ประกอบของวอลเลย์บอลมันมีหลายอย่างจริงๆค่ะวันนั้นฟอร์มมาวันนี้ฟอร์มไม่มาก็นั่นแหละค่ะขึ้นอยู่กับความเสถียรและระบบทีมเวิร์กของทีมในการแข่งขันแต่ละแมตช์เลยก็คือเวียดนามก็ไม่ต้องแบบเอ้ยไม่ต้องไปว่านักตบต่างชาติขนาดนั้นตัวเองก็ได้เข้าสู่สโมสรโลกแล้วนะคะแต่ประเทศไทยนั่นเลยดิคะได้ที่สามอีกแล้วค่ะก็รอลุ้นให้กับประเทศไทยกันอีกปีหนึ่งในปีข้างหน้าซึ่งปีหน้าเนี่ยสาวไทยก็จะเป็นผู้เล่นจากสโมสรซูพรีมพิทยาชลบุรีเทคนะคะเพราะว่าปีนี้ซูพรีมได้แชมป์ของไทยแลนด์ลีกก็จะต้องไปเข้าสู่รายการสโมสรหญิงเนี่ยในปีหน้าและถ้าซูพรีมได้แชมป์ก็ไปสู่สโมสรโลกต่อไปก็หวังว่าประเทศไทยตัวแทนจากประเทศไทยทั้งหลายแหล่จะเข้าสู่รายการสโมสรโลกสักทีค่ะไปแข่งขันกับสโมสรโลกของแต่ละทวีปสักหน่อยนะคะก็นั่นแหละค่ะเป็นข่าวที่แอดอยากนำมาบอกนะคะว่าทางเวียดนามเนี่ยเขาก็ อยากได้แชมป์ในรายการสโมสรที่ผ่านมาแล้วเขาก็แอบโทษนักตบต่างชาติสาวโปแลนด์นิดนึงก็รอดูกันต่อไปค่ะว่าปีหน้าเนี่ยทางสโมสรของเวียดนามเนี่ยจะส่งใครมานะคะเพราะว่าในปีที่แล้ว แอล พี Bank นินบินเหงียนดิบิสเวียนมาในปีนี้เป็นเอ่อ วี ที วี บินเดียลองอันของ โฟร์ ที ทางทันทุยมาก็ได้รองแชมป์ทั้งคู่เลยค่ะไม่ได้บอกว่าเวียดนามเก่งนะคะแต่องค์ประกอบมันคงมีเยอะจริงๆแหละค่ะที่ทำให้ไทยไม่ได้ไปมันเป็นเพราะอะไรกันคะแฟนๆเล่าสู่กันฟังหน่อยแล้วเวียดนามเนี่ยเขาโทษสาวต่างชาติเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่หืม